สองศูนย์นี่ไปแบ่งคนแหน่เพิ่นเว้าน่ะเป็นปู่ฤาษีภูเขาควายเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
เป็น
ปู่ฤาษีภูเขาควายเด้อนี่ เอาเลขมาให้เป็นหยังคือจำได้ติออกมาเหี่ยวก็ท่องไว้ท่องไว้ท่องไว้เพราะ
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้ผมมีโค้งสุดท้ายของแอดใหม่จะมาย้ำให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะครับล่าสุดแอดใหม่ฝันดีฝันคักนะครับเสียงแล้วแห้งฝันดีคักนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เห็นตองวดของแอดใหม่ก็จะจำได้นะครับเนาะมื้อนี้ก็จะย้ำให้ฟังคร่าวๆก่อนต่องวดแล้วก็ล่าสุดนี่เพิ่นเสียงเลขแล้วเพิ่นฝันว่าปู่ภูเขาควายว่าติ
จ้า
เพิ่นบอกชื่อเลยบ่
จ้าเพิ่นมาบอกชื่อเลย
ปาดบอกเลขนำบ่
บอกจ้า
ปาดพับกระดาษไปซื้อรถเท่ามื้อนี้เอา
จ้า
เอาเอาเอา เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ใครแชร์ขอให้มีโชคนะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วขอให้ดวงเปิดนะครับผมหลังจากที่เปิดดวงแล้วเนาะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเปิดดวงรับโชครับทรัพย์นะครับผมงวดนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งนำกันนะครับขอ เอฟ ซี ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับแบ่งให้แอดกาน้ำจักใบด้วยครับเด้อคนละใบนะครับผมได้สี่ใบ เอฟ ซี ได้ผมเพราะว่าจงไว้ให้อยู่ฟันว่าได้นั่นแหละที่เพิ่นมาบอกกันละเอาอย่านอกเรื่องอย่านอกเรื่องเอาของแอดใหม่ก่อนของแอดกาไว้ที่หลังนะครับเดี๋ยวบอกท้ายคลิปรางวัลที่หนึ่งตัวไหนนะครับผมเอาสวัสดีแอดใหม่
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มาเด็กเนี่ยจังน้อยเนาะ
จ้า
พิธีของตะแล้ว
จ้า
ตอนทำพิธีคือว่ามีคนถามบอก
อุ้ยอย่าบอกอะไรให้ย้านอยู่
บอก <laughs> เอาเอาเจ้าถามเจ้าถามมื้ออื่นค่อยถามเนาะ
อื่นเช้าค่อยถาม
ปาด
ย้าน
คือว่าคนท้องเกือบลุกแลน
จนโยงสิเลย
แม่นบ่ <laughs>
<laughs> จั่งสิให้
คนท้องเกือบไห้
โยดากสิแล่นแล้ว
โอ้ย
ยังดีนะมีสติที่ว่าเจ้าของมีลูกนะมันแม่นบ่ซั้นแล่นเทิงสิให้
คัน โอ้คือสิได้ยินคักเนาะ
อุ้ยได้ยินแล้วเซาเว้าแหน่แอดย้าน
เศร้าเว้าเศร้าเว้าเอ้า
มื้ออื่นมื้ออื่นเช้าค่อยค่อยเว้าจ้ะ
มื้ออื่นเช้าค่อยเว้าเนาะผู้ใดอยากฟังมื้ออื่นเช้าเราฟังพร้อมกันเอาขอต่องวดนะที่ว่าฝันเอาคร่าวๆก็ได้ที่ว่าฝันว่าได้ไปนั่งคุยกับ
จ้ะ จ้ะบ่คร่าวๆล่ะเพราะว่าจำได้อยู่
อ่าคนตายเออ เอาเอาให้ฟังแหน่เอาให้ฟังแหน่เผื่อ เอฟ ซีลืมเด้
คืน จ้ะคืนต่อต่องวดเด้อจ้ะสิเว้าต่อต่องวดให้ฟังต่องวดนั้นล่ะฝันว่าล่ะขี่มอไซค์ป้ายทะเบียนห้าหกหกไปเรือนคุณแม่ที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปอยู่เรือนในบ้านล่ะ
อืม
แม่เพิ่นตายไปแล้วเดะแต่ว่าเจ้าของน่ะขี่มอไซค์ป้ายทะเบียนห้าหกหกไปถามเพิ่นว่าเพิ่นได้เลขตัวใด บัดนี้ทีนี้เพิ่นเลยบอกว่าได้ศูนย์ได้ได้สามเจ็ดแล้วก็สองศูนย์แต่ว่าเอาสองศูนย์นี่ไปแบ่งคนแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้
อืมเอาสองศูนย์ไปแบ่งคน
จ้ะเอาสองศูนย์นี่ไปแบ่งคนแหน่เพิ่นเว้าน่ะ
อืม อันนี้คือความฝันต่องวด
ก็เอาไป จ้ะในความฝันต่องวดนางเป็นตุเป็นตะเลยเด้แบบแบบบ่รู้เลยว่าเพิ่นตายจนในความฝันน่ะลืมแล้วว่าเพิ่นตายไปแล้วแต่ว่าเจ้าของเป็นนางเว้านำเพิ่นเป็นตุเป็นตะเว้านั่นเว้านี่ไปเลยเด้
อืม
แต่ว่าหลานนั่งอยู่จั่งซี้เนาะเพิ่นก็นั่งอยู่จั่งซี้แต่ว่าเพิ่นเอามือเพิ่นน่ะจิ้มอิหยังอยู่บุจั่งซี้จั่งซี้น่ะหลานเลยบอกเพิ่นว่าอย่าเฮ็ดมันสิเจ็บว่าซั้นเพิ่นเอาจิ้มเลยเดะเป็นคล้ายๆคือมีดคือหยังอะเพิ่นจิ้มจิ้มจิ้มจนเสื้อเพิ่นขาดน่ะอยู่มืออะขาด
อืมบ่แม่นห้าหนึ่งหนึ่งห้าบ่น้อเนาะ
หลาบ่รู้คือกัน
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าพ่อตาหกเด้เลขขึ้นแขนเพิ่น
จ้ะให้พ่อตาหกเขาซะกะซั้น <laughs> บ่
<laughs> เออ
บ่ไปเอาของเพิ่นดอกเอาแค่ว่าอันนี้แค่เว้าให้ฟังซื่อว่าเพิ่นจิ้มจั่งซี้จิ้มจนเสื้ออยู่มือเพิ่นน่ะขาด
เออ อ่า
นั่นล่ะแต่ว่าที่เพิ่นบอกหลานน่ะก็คือแบบว่าเอาสองศูนย์น่ะไปปันคนแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืม
นะจ้ะ
บัดนี้ที่ว่าเสี่ยงสองศูนย์เป็นจั่งใดบัด
เสี่ยงสองศูนย์นี่ฝันดีคักดีแน่เสี่ยงสองศูนย์เมื่อคืนนี่ฝันว่าคันมันสิออกตัวนี้น่ะปู่เอ้ยขอให้ลูกหลานฝันเกี่ยวให้เด้อเลยฝันฝันว่าไปอีหยังนี่ล่ะกับแอดกาไปบักหลายคนหนึ่ง
อืม
บัดนี้เลยไปพ้อกกบักม่วงกกบักม่วงก็รู้สึกว่ากกงามงามหน่วยงามงามเขาเจ้าว่าที่แรกมันเบิดหมากก็เลยเลยเหลียวขึ้นไปมันมีอยู่มีบักม่วงเพิ่นเลยบอกว่าว่าขายโลจักบาทเพิ่นเลยว่าขายโลละซาวบาทแต่ว่าบ่อยากขายดอกก็เลยว่าขายแหน่น่าสิเอาซาวบาทเลยว่าจั่งซี้เพิ่นเลยไปต่อยสูงสูงน่ะลงมาให้
อ๋อ ซาวบาท
ยี่สิบบาท
อืม
บัดนี้นี่พอได้ยี่สิบบาทแล้วแม่นบ่ก็เลยไปไปอิหยังเกาะสิไปบ่ได้ถือเชิงกับว่าไปเที่ยวไปขี่รถไปก็เลยไปพ้อภูเขาภูเขามันผันมีพวกหอไอเฟลสะพานสะพานข้ามยาวยาวแหม
โอ้ ไปเที่ยวเมืองนอกพู้นตั่วหนิ
นั่นล่ะเป็นคล้ายๆคือหอไอเฟลมีมีสะพานสะพานเหล็กเดะเป็น
สะพานแขวนสะพานหยังบ่
นั่นล่ะสะพานแขวนแบบเป็นเหล็กเป็นอิหยังอะ
อืม คล้ายคล้ายอยู่หนองประจักษ์บ่ คืออยู่หนองประจักษ์บ่
คือแต่ว่ามันยาวกว่านั้น
เออมันใหญ่กว่านั้น
จ้ะ
อืมสะพานอยู่ต่างประเทศ
มัน นั่นล่ะมันยาวกว่านั้น
อืม
เพราะว่ามันมีภูเขานำ
อืม
มันมีภูเขามีหยัง บัดนี้นี่เพิ่นเลยว่าหอไอเฟลตัวนั้นว่าซั่นพอพ่อหอไอเฟลแล้วแล้วบัดนี้ปู่ภูเขาควายก็เลยมาหา
นะ
ฝันในเรื่องเดียวกันหั่นล่ะบ่ต้องงงแต่หลาเว้าแล้วก็บ่งงดอกมื้อนี้
อืม มา
เพราะว่าฝันอยู่ในเรื่องเดียวกันเพราะว่า หลังจากไปเสี่ยงเลขศูนย์สองมาแล้วก็เลยได้ได้ไปซื้อบักม่วงเขาเจ้ายี่สิบบาท
อืม
ซื้อแล้วแล้วเขาเจ้าก็ได้ไปเด็ดมาให้อยู่สูง
อืม
มาที่นี่เขาเจ้ามีผู้ชายเลยมาบอกว่ามันเป็นหอไอเฟล
อืม
มีภูเขาภูเขาอีหยังงามคัก มาที่นี่ปูปูปูฤาษีนี่แหละเพิ่นว่าปู่ฤาษีภูเขาควายมาหาว่าเอาเลขมาให้หนึ่งเจ็ด
อืม
ปูปูปู่ฤาษีภูเขาควายด้วยนี่ เอาเลขหนึ่งเจ็ดมาให้ เป็นหยังก็จำในติออกมาเหี่ยวกับทองไว้ทองไว้ทองไว้เพราะว่าย่านลืมคันสิปลุกแอดการ์นี่อืมสิปลุกบ่เนาะเพิ่นอยากนอนเนาะ
อืม
ก็เลยบ่อยากบอกไปนอนดีกว่ามื้อเช้าค่อยเว้า
อืม
บัดนี้เช้าหลายจนค่ำจนดึก
จนค่ำจนเดึก ว่าสิเว้าแต่เช้าจนค่ำจนเดึก
<laughs> จ้า จ้า
คือว่าแล้วเนาะยากหมดมื้อแอดกาเฮาแต่ได้ลงคลิป อืมเพิ่นมาบอกเลยว่าเป็นปู่ภูเขาควาย
นั่นล่ะก็ จ้าเพิ่นมาบอกเลยว่าปู่ภูเขาควายมาหา แล้วเพิ่นก็เอาเลขหนึ่งเจ็ดมาให้
โอ้ บ่แม่นไปวัดนั่นดูๆเพิ่นถูกชะตาบ่เพิ่นค่อย นำมาฮอดเรือนบ่
ล่ะก็บ่ได้คิดหลายเดะ
อืม
บ่ได้คิดหลายแต่ว่าเสี่ยงเลขศูนย์สองเนี่ย
แต่เป็นเป็นปู่ฤาษีว่าติ
ก็ แม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นปู่ฤาษีภูเขาควายเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
เป็นเป็นหน้าตาจั่งใดรู้จักบ่
เพิ่นมาแต่เสียง
อ๋อ
สิให้แบบว่า ให้เห็นหน้าเห็นตาใส่ชุดจั่งซั้นจั่งซี้มาบ่เห็นดอกจ้าอันนี้เว้าเว้าในความฝันเด้อบ่เห็น
อา
ได้ยินแต่ชื่อเพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะมาหาเพิ่นชื่อปู่ฤาษีภูเขาควายเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเอาเลขหนึ่งเจ็ดมาให้
อืม อื
นั่นล่ะ
ม โอ้ยซื้อไว้แหน่เด้อ ห่าเที่ยเพิ่นถูกชะตงชะตาไป หาเลขหม้องนั้นหม้องนี้โอ๊ยกูเหลียโตนอีนี่เด้ ไปบอกมันก่อนนะก็สิว่าตั่ว
แต่หลายสิซื้อไว้อยู่
อืม ซื้อไว้แหน่
เพราะว่ามันตรงกับ รถคันแดงหนึ่งเจ็ดห้าหก มันออกแล้วจ้าห้าหกออกแล้ว
ห้าหกออกแล้ว ยังหนึ่งเจ็ด
จ้านั่งหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดห้า
คันเลขรถคันนี้ออกออกคักออกคักออกแน่เดะ
จ้านั่นล่ะก็เลยบอก
ออกจนหลอนเดะ ระวังเดี๋ยวมันสิออกหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งห้าอีกอะนะ มันเคยเป็นเดะ ออกห้าหกงวดแรกที่เราออกรถมา ห้าหก
จ้า
ตรงตรง
จ้า
บัดนี้มาออกหนึ่งเจ็ด
จ้า
ออกหนึ่งห้าออกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดอยู่นั่นสามสี่งวด
จ้า
นั่นล่ะ ออกคักออกแน่
แต่ว่ารถของเราทุกคันนี่คูณทุกคันเนาะ
อะ ห้าหก
จ้า
อืม
คูณทุกคันเลย
รถคันนี้ก็ห้าหกหก เป็นเบอร์มงคลเลขสวย ดึงดูดทรัพย์ดึงดูดโชค ล่ะ เอายกตัวเลขโชว์ให้นะโค้งสุดท้าย เออไอ้ที่ว่าหาหาสองศูนย์นี่ได้มั่งได้หาสองศูนย์
ห้าสองศูนย์นี่มักว่าเจ้าของนี่เป็นหา
อ๋อ
เพิ่นเจ้าของนี่ไปหาเพิ่น ไปหาผู้ตาย
อืม อ้าว
ไปหาผู้ตายจำในในความฝันนั่นล่ะ ที่ว่าฝันตอนวันบอกว่าเจ้าของขี่รถป้ายทะเบียนห้าหกหกนี่ไป
อ่ะ
ก็เลยเอาหานะมาจากป้ายทะเบียนรถหา หาแน่แล้วก็เจ้าของแน่
อืม อืม
แล้วก็ผู้หญิงนั่นล่ะ
อืมนามผู้หญิง
จ้าน้ำยิ่งแล้วก็ขี่รถป้ายทะเบียนห้าหกหกไปก็เลยเอาหามาใส่
หาว่าใส่เพราะอยากได้สามตัว
เพราะว่าอยากได้อยากได้สามตัวถ้าอยากได้สามตัวก็เอาหาใส่จ้ะคันผู้ใดว่าอยากได้สามตัวคือเอาสองศูนย์ที่เพิ่นบอกว่าไปปั่นคนนั่นล่ะ
อืม สองศูนย์เอาไปปั่นคน
จ้ะ
โอ้ อืมอืมเอาเอายกตัวเลขโชว์ตัวเลขอย่าลืมนะครับผมโค้งสุดท้ายแล้วตำลาวเป็นยังไงได้จักเที่ยบ่ได้ขอเพิ่นบ่ตั้งแต่ผุนมา
จ้ะ
เศร้าขอเลยบ่
ตำ ตำลาวนี่ จักสิว่าจั่งใดเนาะให้ไปแล้วมันมันบ่เข้าหั้นแหมจ้ะก็เลยบ่ทันได้ขอปู่ใหม่
มันอาจจะเป็นช่วง
จ้า
อืม ก็ลอง เอฟ ซี ถามหาหลายเด้ตำลาวแอดใหม่เฮ็ดจั่งใดสิได้ ก็ต้องรอก่อนเนาะ
จ้า
รอก่อนผู้ใดอยากได้ก็ฝากคอมเมนต์ที่ใต้คลิปว่าอยากได้ เดี๋ยวสิให้แอดใหม่ขอปูดำให้ เนาะ
จ้า
ขอปูดำหานั้นก็เริ่มออกพรรษาก็ได้ออกพรรษาให้แอดใหม่ขอ นั่นล่ะเอามาไป เห็นกันแล้วเนาะ
จ้า
เห็นกันแล้วล่ะ ให้แอดใหม่ขอออกพรรษาก็ได้ เพราะว่าช่วงพรรษานี่อีหยังมันก็สิ ติดๆเนี่ยจังหน่อยเพราะว่าเพิ่น บำเพ็ญ
จ้า
อืมเพิ่นก็สิบำเพ็ญบุญคือกันนั่นล่ะ คือพระนั่นล่ะเข้าพรรษานาคเพิ่นก็สิเข้าพรรษา ถือศีลดูแลพระพุทธศาสนาคือกัน นะ มื้อนี้พี่
มื้ออื่นมันหยัง
มื้อวัน อังคารบ่ วันพุธ
วันพุธบ่
ตามลาวเด้มื้ออื่นวันพุธ บ่แน่ดอกคันเพิ่นฟ้าวเพิ่นก็สิเอามาให้
จ้า
เอ้าแต่เลขชุดใดก็ที่ว่าไปฮอไอโฟกไอเฟลบ่แม่นหนึ่งเจ็ดนี่บ่ที่ว่าไปฮอไอเฟลไปต่างประเทศก่อนบ่
นั่นล่ะล่ะคิดอยู่เดะตอนนี้
เออ
คิดอยู่
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดก็สิบ่ไป ต่างประเทศก่อนบ่มื้ออื่น
เพราะว่ามัน มันข้ามไปเลยเดะ
อ่า
ข้ามไปแล้วเพิ่นก็บอกว่า ปู่ภูเขาควายอั่นปู่ฤาษีภูเขาควายเด้อ
อ่า
เอามาให้นี่หนึ่งเจ็ดน่ะ
อ่า
คิดอยู่เดะคิดแต่มื้อเช้าแต่ว่าสิบ่ไป
มันสิไปข้ามโขง
สิบ่ไปตำลาวบ่
บ่แม่นลอยไปแล้วบ่มื้อนี้ บ่ได้เบิ่งเด้มันลอยไปกวนแล้วบ่หนึ่งเจ็ด
แล้วก็บ่ได้เบิ่งคือกัน
แต่ของเสียงเลขใหญ่เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่เลขใหญ่รัฐบาลไทยอยู่ก็ไป
แม่นจ้ะ
รัฐบาลไทยพุ่นละ
จ้ะเพราะว่าเพราะว่าละเสี่ยงศูนย์สองศูนย์สอง แล้วก็ฝันว่าล่ะได้บักม่วงอยู่เทิงปลายแด่ๆพู้นน่ะ
อืม โอ้ศูนย์สอง
จ้ะ
ว่าบ่แม่นศูนย์สองอยู่บนบ่ซั่นว่าซั่น
แล้วก็คิดอยู่มันสิบ่อยู่ทางเทิงบ่
อ่า
เงยคอขึ้นไปเห็นบักม่วงหน่วยงามๆก็อยากได้แหม
อื
มันอยู่สูงสูงพู้นเดะ
ม เอามื้อนี้เลขธูปบวงสรวงได้ตัวใดก็จำได้บ่ เจ็ดเจ็ดศูนย์หกบ่ เจ็ดศูนย์หกนะครับอ้อนี่ฝากฝากให้ถือนำเนี่ยอันนี้ของแอดการ์ได้นี่
จ้ะ ใช่
ปล่อยจนลืมแล้วล่ะปล่อยตั้งแต่เลขออกเลขออกปุ๊บก็ฟันเลยได้ยันยันบ่ทันหมู่ <laughs> ยันบ่ทันหมู่ของแอดการ์ เลขออกมาฝันเลย นี่แหละที่ว่าที่ว่าตูถโนใจนะ
อือตูดใส่โลดเด้อ
ตูดใจเลยแล้วคือบ่ตรงกับเป็นไม้จักตัวละ
แต่ละมาคนละครอบครัว <laughs> มาคนละหม้อง
มาคนละหม่อง มาคนละหม่องวิ่งสามเด้อครับเรื่องของแอดไม้มีสามเจ็ดอยู่เด้อสิบอกไว้ให้
แต่ว่าละซื้อไว้แล้วสามเจ็ดล่ะนะ
เออซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสามจับไว้เลยลอตเตอรี่ มื้อนี้เอาคืนบนไว้แล้ว เอาขึ้นบนไว้ให้แล้ว บนอยู่ไอ้ ยังก็ยังก็เออเจ้าเอิญยังก่อน ยังก็ บายสีพุ่ม อืมเอาขึ้นบายสีพุ่มให้แล้ว
โอ้ย
หก
ขี้ขี้งก
หกสามสี่ หกสามสี่นะครับที่เอาขึ้นนะครับที่เอาขึ้นไว้ นะครับเพราะ
เอาหกสามสี่บ่นึกว่าหกสามเจ็ด
หกสามสี่
บ่
แม่นหกสามสี่เลขทูปเจ็ดศูนย์หก ทูบเจ็ดศูนย์หกนะครับผมนั่นล่ะ เอฟ ซี ถามมาหลายงวดงวดที่ว่าออกหาศูนย์นะบ่ได้ บ่ได้จุดทูป ก็เลยลองจุดให้ เอฟ ซี งวดนี้นะครับลองจุดให้เป็นงวดแรกเนาะ ผู้ใดมักนำก็จัดเท่านั้นแล้วเจ็ดศูนย์หกตัวเดียวไม่ได้เขียนนะครับผม บอกในนี่บ่ได้เขียน
จ้ะ
เจ็ดศูนย์หก จุดตอนทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเปิดดวงรับโชครับทรัพย์ ล้างแนวบ่ดีเติมแนวดีนะครับผมอ่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เดือนหน้านะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ อยากจะเฮ็ดก็ เริ่มรับเดือนหน้าเริ่มรับ จองเทียนเดือนหน้าคือเดือนกันยาเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไป นะครับมีจำนวนจำกัดแต่ แต่จิเบิ่งออกพรรษาก่อนออกพรรษาจะจัดใหญ่ จัดใหญ่กว่าเก่า นะ
ออกพรรษาเดือนใด
ออกพรรษาน่าจะอีกสักเดือน
พ่อออกพรรษาเดือนใดพ่อ
เดือนหน้า
บ่เดือนตุลาติ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งปฏิทินนะ ว่าอะไรไหม บอกคนนี้ออกพรรษาเดือนใดบอกตามนะ กันยา
ว่างได้ก็แอด
ออกพรรษาเดือนตุลาวันที่แปด
พุ่นน่ะ
ก็บุญเขา นั่นเท่ากัน
บุญเขาใหญ่
ก็มาออกพรรษา
วันวันที่เจ็ดที่แปด วันที่เจ็ดวันที่แปด
วันที่เจ็ดที่แปด
เออถ้าถ้าเขาเฮ็ดวันที่เจ็ดนี่ก็โอเคโอเคเด้ออกพรรษาวันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่เจ็ดนี่เริ่มออกพรรษาแล้ววันพระใหญ่ เนาะ เราจะจัดเที่ยเดียวเลยเนาะ ถ้าถ้าแม่นเป็นเดือนตุลาเขาก็จะได้จัดปลายเดือน ถ้าทำออกพรรษา ผู้ใดอยากมาเวียนเทียนก็มาได้เดี๋ยวสิปรึกษากับแอดใหม่ก่อน ว่าสิเฮ็ดจั่งใด จุดเทียนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเปิดดวงรับทรัพย์ หรือว่าจะเอาเทียนแบบใหม่เทียนแบบ หนุนดวงอย่างเดียว เนาะเทียนหนุนดวง เพราะว่าสะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์มา สองรอบแล้ว แต่มันอันนี้มันก็สามอย่างเนาะก็ดีคือกันล่ะ ทำสามอย่างในเล่มเดียวเนาะ
จ้า
อืม three in one บ่เจอ อะไร ในเล่มเดียวมีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา อ่าเปิดดวงรับทรัพย์รับโชคอะไร รับไม่จำกัดเนาะรับไม่จำกัดเดือนหน้าภายในเดือนเดียว สามสิบวัน นะ สามสิบวันผู้ใดอยากจะ มาก็มาได้นะครับออกพรรษาออกพรรษาวันที่เจ็ด ประมาณวันที่เจ็ดที่แปดเดี๋ยวเจนัดอาจารย์ตอมอีกเทียนึง
เอ้า ทอดเทียนพระอาจารย์เดือนใด
เดือนหน้ากันยา ทอดเทียน พระอาจารย์อำเภอวังสามหมอ ทอดเทียนก่อนงานวันเกิดแอดกาอยู่
ยี่สิบสามบ่
ประมาณนี้แหละยี่สิบสามยี่สิบสี่นี่แหละ ยี่สิบช่วงวันที่ยี่สิบสามนี่แหละทอดเทียน
อืม
บอกอาจารย์แล้วอาจารย์ให้ผมมีเลขให้มีโชคมีลาภให้ถือเลขถือเบอร์ลูกหลานสิได้ไปช่วย จากต้นหนึ่งก็สิได้กลายเป็นเก้าต้นก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ อืมเสียงเนียงเคาะไปทีนี้ <laughs> เฮ็ดไม่ยานอ่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนจะจองเทียนนะครับผมรอเปิดรับวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถือเลข สามตัว
จ้า
นั่นแหละ แล้วเราก็ เปิดรับสมัคร ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
จ้า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมใครทำแล้วเห็นผลค่อยทำนะครับผม อ่ะบ่ได้ชักชวนนะครับผม อ่ะไม่ได้ชักชวนไม่ได้ชี้นำนะครับถ้าเราทำแล้วดีก็ค่อยทำนะครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ
จ้า
ได้แล้วอยากนอนหรอบ่
จ้า บ่จ้า
ไปได้อยากนอนบ่เอาไปอยากนอนกันนั่งคุยอยู่จะครึ่งชั่วโมงเอา
อือ ให้คุยหยังล่ะจ้า
เอาเอาเอาเล่นเอาเล่น
อันแนวทางแอดก็เอาไปให้แล้ว
เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแอดใหม่หลายๆนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า